โลกอยู่ในการควบคุมของระบบเมทริกซ์ที่มีดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลเป็นตัวส่งพลังงาน ผ่านธาตุในร่างกายและธาตุที่เกี่ยวโยงถึงจิตใจโดยตรง เพราะทุกสรรพสิ่งคือรูปแบบของพลังงานที่สร้างจากจิต ดวงอาทิตย์และลมสุริยะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเกิดพลังและความร้อน ควบคุมธาตุลมและธาตุไฟในตัวของคุณ ทำให้คุณเจริญเติบโตแข็งแรงและฉลาดขึ้น ส่วนดวงจันทร์ควบคุมธาตุน้ำ ทำให้ส่งผลมีอิทธิพลต่อจิตใจและสภาวะอารมณ์ อาการน้ำขึ้นน้ำลงจึงสัมพันธ์กับข้างขึ้นข้างแรม ส่วนโลกคือธาตุดิน คือแหล่งอาหาร คือปัจจัยสี่ คือที่พึ่งของมนุษย์ เป็นบ้าน เป็นความปลอดภัย และเป็นภูมิคุ้มกันอันแข็งแกร่ง แต่มีแรงดึงดูดยึดตัวเราเอาไว้ ทำหน้าที่ดุจแม่ที่ปกป้องลูก ทำให้คุณขาดอิสรภาพ การที่คุณไม่ตื่นรู้ย่อมไม่ต่างจากเด็กทารกที่ไม่ยอมโต ยังหลงวนอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของแม่ และต้องเวียนเกิดเวียนตายที่นี่อย่างต่อเนื่อง แต่หากว่าคุณถูกปลุกให้ตื่นขึ้น และพัฒนายกระดับจิตวิญญาณจนโตพอ คุณก็จะต้องการอิสรภาพออกจากการควบคุมของระบบเมทริกซ์แห่งนี้ ปัญหาคือมันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนเพ้อฝัน แต่แค่เป็นความรัก แค่เป็นคนดี เดี๋ยวจะมีผู้มาโปรด เดี๋ยวมียานมารอรับ คุณโดนหลอกง่ายขนาดนั้นเชียวหรือ พระพุทธเจ้าแนะนำอริยสัจสี่ สอนเรื่องสังโยชน์10 คนที่หลุดพ้นนับจำนวนได้ไม่เยอะ โดนสอยเยอะกว่าเยอะ พระคริสต์มาเป็นตัวอย่างความรักที่เสียสละ แต่ศาสนาจักรบิดมาเน้นการสละทรัพย์ กวาดล้างความเชื่อที่แตกต่าง การควบคุมของแมทริกซ์อันซับซ้อนและมีอิทธิพลสูงต่อระบบความคิดและจิตใจของมนุษย์ ถ้าขาดสติไร้ปัญญาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ก็ยังติดบ่วงกิเลส เส้นสายใยอันยึดโยงทั้ง10เส้นนี้อยู่ กิจกรรมเดือน10เราจะมาตีแผ่เส้นเชือกทางพลังงานที่ร้อยรัดเราเอาไว้กับดวงดาว ในชื่อสังโยชน์10จะตัดเชือกเหล่านี้ได้หรือไม่อย่างไร รอฟังจากทีมนักเรียน MS กันนะครับ ด้วยรักจากจักรวาล ฮัตสึคะเงะ กลุ่มจิตจักรวาล